ขั้นตอนและวิธีการดำเนินการปรับอัตราเงินเดือน ขั้นตอนที่ หนึ่ง วิธีตรวจสอบคุณวุฒิที่ผ่านการรับรองของกพ มีวิธีการดังนี้ หนึ่ง นำคุณวุฒิของท่านมาตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้น จากตัวอย่างคือ จบการศึกษาปริญญาวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเล สถานศึกษามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สอง เข้าใช้งานระบบ e-Accredit โดยเข้าไปยังระบบ e-Accredit ของสำนักงานกพผ่านลิงก์ด้านล่างนี้ จะปรากฏแบบฟอร์มและให้กรอกข้อมูลตามภาพ สาม กรอกข้อมูลลงในแบบฟอร์ม โดยนำข้อมูลที่ได้จากข้อ หนึ่ง กรอกลงไปในแบบฟอร์มเพียง สาม ช่องตามภาพด้านล่างนี้ แล้วกดปุ่ม ค้นหา สี่ เลือกข้อมูลที่ตรงกับคุณวุฒิ โดยระบบจะรายงานผลด้านล่างของแบบฟอร์มที่เรากรอกลงไป จากนั้นคลิกที่สัญลักษณ์ลูกศรด้านหน้าของข้อมูลที่ตรงกับคุณวุฒิที่สุด ห้า บันทึกข้อมูลการรับรองคุณวุฒิ โดยระบบจะแสดงผลการรับรองเป็นสาขาและทาง จากตัวอย่างจะเป็นสาขาวิชา วิทยาศาสตร์กายภาพ และทาง วิทยาศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์ทางทะเล หก เทียบกับคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง โดยสามารถผ่านการรับรองคุณวุฒิเป็นสองทางดังต่อไปนี้ หนึ่ง สาขาวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพ ทางวิทยาศาสตร์ สอง สาขาวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพ ทางวิทยาศาสตร์ทางทะเล
ตัวอย่างสำหรับการพิจารณาคุณวุฒิ ชื่อตำแหน่งในสายงานคือ นักวิทยาศาสตร์ จากตำแหน่งตัวอย่างนี้รับรองสาขาวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพ ดังนั้นคุณวุฒิตามตัวอย่างสามารถใช้กับตำแหน่งนี้ได้ ตัวอย่างต่อไปชื่อตำแหน่งในสายงานคือ นักวิชาการสุขาภิบาล จากตำแหน่งตัวอย่างนี้รับรองสาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์ ซึ่งคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งไม่ตรงกับคุณวุฒิ ดังนั้นคุณวุฒิตามตัวอย่างไม่สามารถใช้กับตำแหน่งนี้ได้ ตัวอย่างถัดไปสำหรับตำแหน่งที่ระบุคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งว่า ได้รับปริญญาโทหรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ไม่จำเป็นต้องพิจารณา สาขา หรือทาง ดังนั้นคุณวุฒิตามตัวอย่างสามารถใช้กับตำแหน่งนี้ได้ สายงานที่กำหนดคุณวุฒิเปิด ประเภทวิชาการ มีสายงานทั้งหมดจำนวน หกสิบเก้า สายงาน กำหนดเป็นคุณวุฒิเปิดจำนวน สิบเจ็ด สายงาน ดังนี้ สายงานที่กำหนดคุณวุฒิเปิด ประเภททั่วไป มีสายงานทั้งหมดจำนวน สี่สิบ สายงาน กำหนดเป็นคุณวุฒิเปิดจำนวน สิบห้า สายงาน ดังนี้
ขั้นตอนที่สอง กำหนดอัตราเงินเดือนสำหรับคุณวุฒิที่กพ.รับรอง สำหรับการปรับอัตราเงินเดือนแรกบรรจุและการปรับอัตราเงินเดือนชดเชยผู้ที่ได้รับผลกระทบของกรุงเทพมหานคร กก.มีมติครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เห็นชอบให้นำหนังสือแจ้งเวียนของสำนักงานกพ.มาใช้บังคับโดยอนุโลม สาระสำคัญของเรื่อง หนึ่ง คณะรัฐมนตรีในการประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หกหก ได้มีมติเห็นชอบในหลักการการปรับอัตราเงินเดือนแรกบรรจุและการปรับเงินเดือนชดเชยผู้ได้รับผลกระทบ ตามที่สำนักงานกพ.เสนอ โดยให้มีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม หกเจ็ด และวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม หกแปด สอง สำนักงานกพ.มีหนังสือที่นร หนึ่งศูนย์หนึ่งสองจุดสามทับวเก้า ลงวันที่ เก้า เมษายน หกเจ็ด เรื่องกำหนดอัตราเงินเดือนสำหรับคุณวุฒิที่กพ.รับรอง ไทม์ไลน์การปรับอัตราเงินเดือนตามคุณวุฒิ ของข้าราชการกรุงเทพมหานครสามัญพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นไปตามแผนภาพด้านล่างนี้ ตัวอย่างการปรับอัตราเงินเดือนผู้ที่ได้รับผลกระทบและใช้หลักการเลื่อนเงินเดือนตามมติกก.ครั้งที่ หกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยวิธีการปรับเงินเดือนตามคุณวุฒิเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่ขออนุมัติในข้อหนึ่ง จากตัวอย่างตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลปฏิบัติการมีฐานเงินเดือนเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และจำนวนที่ได้ปรับตามคุณวุฒิเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งจะได้รับการปรับอัตราเงินเดือนเท่ากับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท โดยเงื่อนไขคือเงินที่ได้ปรับเมื่อรวมกับเงินเดือนแล้วต้องไม่เกินลิมิตเท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยสิบ บาท ดังนั้นการออกคำสั่งให้ข้าราชการรายดังกล่าวได้รับเงินเดือน หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท เนื่องจากเมื่อปรับแล้วยังไม่เกินลิมิต ส่วนการเลื่อนขั้นเงินเดือนในรอบ หนึ่ง ตุลาคม หกเจ็ด เป็นไปตามหลักการที่ขออนุมัติในข้อสอง โดยใช้หลักการการเลื่อนเงินเดือนโดยใช้ขั้นใกล้เคียงที่สูงกว่าตามมติกก หกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นฐานสำหรับการคำนวณเงินเดือน กรณีตัวอย่างได้รับการปรับอัตราเงินเดือนเมื่อ หนึ่ง พฤษภาคม หกเจ็ด เป็นเงิน หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท เมื่อพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ให้ใช้ฐาน หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบ บาท เป็นฐานในการคำนวณเลื่อนเงินเดือน เมื่อได้รับการพิจารณาเลื่อนหนึ่งขั้น จึงได้อัตราเงินเดือนเท่ากับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท ทั้งนี้ขั้นเงินเดือนขึ้นอยู่กับผลปฏิบัติงานของแต่ละบุคคล
หากมีประเด็นข้อสงสัยเพิ่มเติม เกี่ยวกับเรื่องคุณวุฒิ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่กองโครงสร้างและอัตรากำลัง โทร หนึ่งหนึ่งหกห้า หรือสอบถามเรื่องการปรับอัตราเงินเดือน สามารถติดต่อได้ที่กองพัฒนาระบบราชการกรุงเทพมหานคร โทร หนึ่งหนึ่งสองหก